ทุกคนผมไม่ชอบตอนจบเลยอ่ะ อย่าโกรธกันนะ ซีรีส์เกาหลี Nine Puzzles นะครับ หลายคนก็คงจะดูจบกันแล้วนะครับ เป็นซีรีส์ที่ผมชอบมากๆนะ เชื่อไหมผมดูอะรวดเดียวจบเลย ผมจะ spoil นะ ใครยังไม่ดูก็ ดำเนินเรื่องเรื่อยๆ แก้ปมนี้ แก้ปมนั้น สงสัยคนนั้น คนสงสัยคนนี้ รอบข้างเริ่มไว้ใจไม่ได้อะไรประมาณนั้น ซีรีส์เรื่องนี้บทดีมากนะครับ บทค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆ ตัดจบแต่ละตอนที่เราจะต้องดูตอนต่อไปของซีรีส์เนี้ยมันทำให้เราแบบอยากดูทันที เหตุฆาตกรรมต่างๆ แล้วมีปมต่างๆที่ทำให้เราสงสัย คือผม love เลยนะ ซีรีส์เรื่องนี้ถ้าไม่นับตัวนางเอก คิมดามีที่ผมชอบเป็นพิเศษอยู่แล้วนะ เราเราดูหนังพวกนี้เราจะคาดเดาไว้ก่อนว่าฆาตกรคือใครถูกไหม พอเปิดเผยมาว่าหนังมีดาราคนไหนเล่นบ้าง ผมจะเดาแล้วว่าฆาตกรน่ะต้องอยู่ในเนี้ย ซีรีส์มันมันดีอยู่แล้วอ่ะ ผมก็เดาไว้ตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยอย่านะ อย่าเป็นคนนี้นะ เพราะการที่ซีรีส์เอาดาราดังๆมาเล่นเนี่ยนะ มันเป็นจุดอ่อนแล้วมันเป็น spoil ด้วยนะ คุณคาดเดาได้ไว้ก่อนเลยว่า คนเนี้ยดาราคนเนี้ยเบอร์เนี้ยระดับแบบเป็นพระเอกนางเอกได้นะมาเล่นบทแค่เนี้ย มันต้องเป็นบทที่สำคัญ นี่ไงคือความ spoil ของ ของการทำหนังหรือทำซีรีส์สมัยก่อนนะ สมัยก่อนชอบเป็นอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้นเขาไม่รับบทนี้หรอก พอผมดูซีรีส์เรื่องเนี้ย ผมคิดว่าเขาคงไม่ใช้มุกนี้แล้วแหละ มันเชยมากแล้วในการที่จะเอาดาราดังๆมาเล่นเป็น ฆาตกรอีกครั้งคนมันก็เดาได้ตั้งแต่แรกแล้ว ถูกไหมซีรีส์นี้ก็ทำได้ดีครับ ตัดคนนี้ออกไปเฮ้ยคนนี้ไม่ใช่เฮ้ยคนนี้ก็ดังนะคนนี้ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่ ผมดูหนัง แนวนี้มาเยอะ มันต้องทำได้ดีแล้วในยุคพศนี้ใช่ป่ะแล้วมันก็ทำได้ดีครับ แต่ตอนจบมันดันไปจบแบบที่ผมแบบเดาไว้ตั้งแต่แรกว่าคนนี้แหละ ซึ่งแบบเฮ้ยไม่เอาดิ เนื้อเรื่องดีมาแล้วอะครับ เนื้อเรื่องมันดีมาแล้วอะคือปมทุกอย่างมันดีมาก บทบทซีรีส์นี่มันดีแล้วอะทำไมอะทำไม ผมให้ข้อสังเกตอย่างนึงแล้วกัน ถ้าซีรีส์เรื่องนี้เปลี่ยนตัวฆาตกรอะไม่ใช่คนที่ดัง ไม่ใช่คนที่เป็นดาราดัง เป็นดาราใหม่เลยก็ได้ หรือไม่ใช่คนที่ดังอ่ะ มันจะสนุกกว่านี้เว้ย คือมันเดาได้อะครับ มันเดาได้ มันเดาได้นะว่าเป็นคนนี้ ต่อให้แบบเนื้อเรื่องมันจะน่าติดตาม ถึงแม้ที่มาที่ไปและปมต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันสมเหตุสมผล และมันก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้น และ ฆาตกรก็สมควรที่จะเอาคืนแบบนี้ เพราะมันมีปมขนาดนี้ ใช่ผมเห็นด้วย และผมก็ไม่ได้ มีความขัดแย้งว่ามันไม่สมจริง หรือว่ามันไม่ ไม่มีเหตุผลพอที่ฆาตกรจะลงมือ คิวทุกๆคนขนาดนั้น ผมเห็นด้วย แต่มันเดาได้เว้ย มันเดาได้ว่าเป็นคนนี้ ซีรีส์ทั้งเรื่องมันพยายามทำให้เราเดาไม่ได้ว่าเป็นใครไง แต่ผมเดาได้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย ผมไม่ได้เก่งหรอก แต่ถ้าคุณดูหนังมาเยอะคุณจะรู้เลยว่า ไม่มีทางที่จะเอานักแสดงแบบเบอร์ดังขนาดนี้มาเล่นบท บทที่ไม่มีอะไร ไม่มีทาง แล้วมันก็เป็นคนนั้นน่ะ แล้วถ้าเราเกิดมันไม่ใช่คนนั้นน่ะ มันไม่ใช่คนที่ ที่ดังหรือคนที่มาเป็นฆาตกรมันจะเจ๋งกว่านี้ คุณคิดแบบผมไหมอ่ะอย่าโกรธกันนะครับ คือผมรักซีรีส์เรื่องนี้ผมชอบมากเลย มันทำให้ผมดูจนจบ ถึงแม้ว่าจะเฉลยมาแล้ว โอ้โห แจ็คพอตว่าคนนี้จนได้มันก็ยังสนุก มันสนุกมากและใครที่ดูแล้วจนจบอะเรามาคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับไม่ต้องด่ากันนะครับผมก็เป็นแฟนของนางเอกเรื่องนี้นะพระเอกด้วยนะผมผมรักเขามากเลยผมก็รักหนังเรื่องนี้ด้วยเสียดายเสียดายบทมากเลย story แข็งแบบนี้ทำซีซั่นสองต่อได้ครับผมดูผมชอบ แต่ช่วยช่วยอย่าวางตัวละครแบบนี้มาให้คนเดาได้ว่ามันดังยังไงคนก็ต้องเดาว่าเป็นคนดังขนาดนั้นนะนึกออกไหมเข้าใจที่ผมพูดไหมเนี่ยเสียดายจริงๆครับเรื่องนี้ผมกะให้เก้าเต็มสิบพอมันมาเฉลยในสิ่งที่ผมคาดคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเป็นคนเนี้ยผมก็ให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันนะครับแต่ตอนจบผมว่ามันรวบรัดไปนิดนึงด้วยและก็เป็นคนที่ผมไม่ได้แปลกใจอะไรว่าเขาเป็นฆาตกรหรือเปล่าเดาได้ตั้งแต่เห็นหน้าแล้ว ผมนึกว่ามันจะมีอะไรที่หักกว่านั้นแบบมาหลอกคนดูอีกทีว่าอ่าฉันฉันปูทางด้วยดาราดังๆให้แกเดาผิดนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับ ติดตามช่อง MyeReal นะครับก็เม้นมาน่ารักน่ารักนะครับเราแลกเปลี่ยนความคิดกันความคิดผมอาจจะไม่ถูกทั้งหมดนะครับลองไปชมกันดูแล้วก็มาเม้นแบบน่ารักน่ารักสุภาพสุภาพกันนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจช่อง MyeReal ด้วยนะครับบ๊ายบาย